สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาสรุปรายงานการผลิตปี 2564/2565 ของวันที่ 14 ถึงวันที่ 16 เดือนธันวาคม 2564 จากโรงงานน้ำตาล 57 แห่ง แหล่งอ้อยที่มีค่าความหวานเฉลี่ยสูงสุด 12.90 CCS และแหล่งอ้อยที่มีค่าความหวานเฉลี่ยต่ำสุดที่ 7.76 CCS ห่างกันถึง 5.14 CCS คำนวณที่ 64.20 บาทต่อ 1 CCS คิดเป็นเงินรวม 329.98 บาทต่อตันนะคะ วันที่ 16 เดือนธันวาคม 2564 โรงงานน้ำตาลเปิดหีบ 52 แห่ง อ้อยเข้าหีบประจำวัน 671,177 ตันต่อวันนะคะ อ้อยเข้าหีบสะสม 3,941,021 ตันค่ะ ความหวานเฉลี่ย 11.50 CCS ค่ะ สัดส่วนอ้อยสด 82.25% ผลผลิตต่อตันอ้อย 71.67 กิโลกรัมน้ำตาลนะคะ ผลผลิตต่อตันอ้อยที่ 10 CCS อยู่ที่ 62.33 กิโลกรัมน้ำตาลค่ะ